สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกันอีกหนึ่งรอบครับ วันนี้ก็เป็นงานเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากมายนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ เจอกันหน้าเฟซนะครับ ไลฟ์สดพร้อมมีชุดหัวหัว จำหน่ายนะครับ อ่ะเราเริ่มมาชมนะครับ ตัวแรกจะเป็นเมสซิลิก้านะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับเมสซิลิก้า ตัวนี้สภาพก็สวยครับดำสนิทเลยครับ คอยังฟิตอยู่ครับ อันนี้ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับสกินสตาร์นะครับแต่ป้ายจะจางหน่อยนะครับ ป้ายคอจะจางหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง หน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ จะเป็นป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอ ป้ายปั๊มคอนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Guns N' Roses Guns N' Roses นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายคอนะครับ เป็นป้ายคอนะครับ เป็นป้ายคอนะครับ ตัวนี้ เป็นป้ายคอ Guns N' Roses ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลัง นี่นะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น Guns N' Roses นะครับ เป็น Guns N' Roses ครับ ตัวนี้จะดำสนิทเลยครับ ดำมากครับตัวนี้ ตัวนี้จะดำมากครับ จะดำมากนะครับตัวนี้ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ นะครับ ตัวต่อไปก็ Guns N' Roses นะครับ ตัวต่อไปก็ Guns N' Roses นะครับ ตัวต่อไปก็ Guns N' Roses นะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ Guns N' Roses ตัวต่อไปก็เป็น Guns N' Roses นะครับ Guns N' Roses ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับจะออก นี่ครับสีแดงนะครับจะออกตัวใหญ่หน่อยนะครับ สีแดงนะครับแต่ว่าจะออกตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับตัวนี้ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับตัวแดงจะสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับไม่มีหลัง ตัวต่อไปก็เป็น Guns N' Roses นะครับสีเทานะครับ Guns N' Roses นะครับ Guns N' Roses นะครับ ตัวนี้ก็ ป้ายขอป้ายนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสีเทาสกรีนหน้าอย่างเดียว ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นลายเสือนะครับป้ายคอป้ายลิกิตบูนะครับ นี่ครับ ป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ สภาพก็ไม่มีตำหนิครับตัวสวยครับตัวนี้สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวต่อไปครับดำสนิทเลยครับตัวต่อไป ดำสนิทเลยครับดำมากครับตัวนี้ Sun Off ครับ Sun Off Sun Off ตัวนี้ก็จะเป็น จะสกรีนหน้ากับหลังนะครับสกรีนหน้ากับหลังนะครับ Sun Off ตัวนี้ ป้ายคอจะเป็นป้าย Gildan นะครับป้ายคอจะเป็นป้าย Gildan นะครับ ป้ายคอจะเป็นป้าย Gildan นะครับ ป้ายคอป้าย Gildan นะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลัง นี่ครับ Sun Off ครับสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้สวยครับดำมากครับดำสนิทเลยครับ ดำสนิทเลยครับ ตัวนี้ป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับ ป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ ทุกตัวนะครับเปิดออกจากกระสอบนะครับทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับ ทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับ เปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสกรีนหลังนะครับไม่มีป้ายคอนะครับตัวนี้ มีสกรีนหลังครับไม่มีป้ายคอนะครับ ไม่มีป้ายคอนะครับ ชมตัวต่อไปนะครับซิมสันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่ครับแล้วก็มีข้างนะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับตัวต่อไปตัวนี้โอ้โหสกรีนเต็มหน้าอกเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ซิมสันตัวนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับจะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้ป้ายไม่มีนะครับป้ายไม่มีครับป้าย ป้ายโดนตัดนะครับป้ายโดนตัดหรือถ้าโคนตอนะครับตัวนี้ป้ายโดนตัดหรือถ้าโคนตอนะครับหรือถ้าโคนตอนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวครับสกรีนหน้าอย่างเดียวอ่าตัวต่อไปครับซิมสันตัวต่อไป ตัวนี้ป้ายคอก็ไม่มีนะครับป้ายคอก็โดนตัดครับตัวนี้ป้ายคอก็ไม่มีนะครับตัวนี้ป้ายคอไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีป้ายคอนะครับไม่มีป้ายคอ สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว อ่าตัวต่อไปครับซิมสันครับตัวนี้จะดำสนิทเลยครับจะดำสนิทเลยครับ อย่าลืมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ เจอกันหน้าเฟซนะครับหน้าเฟซนะครับเราก็จะมีหัวหัวนะครับไลฟ์สดจำหน่ายนะครับวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับสามวันนะครับ สามวันนะครับเราก็จะมีหัวหัวให้เล่นนะครับหัวหัวให้เล่นนะครับสามวันนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับดำสนิทนะครับดำสนิทนะครับซิมสัน ทุกตัวนะครับเปิดออกจากกระสอบนะครับทุกตัวนะครับเปิดออกจากกระสอบนะครับทุกตัวนะครับ อ่าป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ นะครับ นะทุกตัวนะครับเปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับ ทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับ อ่า เรามาชมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ตะเข็บเดี่ยวนะครับจะเป็นตะเข็บเดี่ยวบนเดี่ยวล่างไม่มีข้างนะครับเดี่ยวบนเดี่ยวล่างไม่มีข้างนะครับชิคาโก้นะครับ ตัวนี้นะครับชิคาโก้บูนะครับ จะเป็นตะเข็บเดี่ยวบนล่างนะครับไม่มีข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอครับ made in ยู เอส เอ นะครับ made in ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ อ่ะเรายังเหลือแถมให้อีกสักสองตัวไหนๆแล้วก็ดูอีกสักสองตัวครับอันนี้ไม่มีหลังนะครับไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้านะครับชิคาโก้บูอ่ะอีกสักสองตัวครับอีกสักสองตัว อีกสักสองตัวนะครับอันนี้ก็เป็นสายหนังสายหนัง สายหนังครับดำสนิทครับดำสนิทครับ ดำสนิทครับ อย่าลืมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับอย่าลืมนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมง เราจะไลฟ์สดหน้าเฟซนะครับเราไลฟ์สดทางหน้าเฟซนะครับมีหัวหัวมาจำหน่ายนะครับ มีหัวหัวมาจำหน่ายนะครับ อ่ะอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับตัวสุดท้าย อ่า เอ ซี ดี ซี เอ ซี ดี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายคอนะครับป้ายกิวเล่นนะครับป้ายคอป้ายกิวเล่นนะครับ ป้ายคอป้ายกิวเล่นทุกตัวนะครับเราเปิดมาจากกระสอบนะครับทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับตัวนี้มีหน้าหรือไม่มีหลังนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม